เนี่ย And beautiful day outside about the sea flower are blooming on day like this kids like you should be brave in hell. เฮ้ยใจเย็นดิ โอเคได้กันต้อนรับเข้าสู่รายการดีๆไทยนะวันนี้เราก็จะมาเล่น เกม Heartbeat ในเวอร์ชัน Undertale กันนะครับเย้แค่แสกเดียวไม่รอดเลย นี่ On day like this kids should be brave in hell. What the fuck ว้ายพยายามอยู่ก็ได้ไปเชี่ยเชี่ย ก็จะไปรอดว่ากูต้องใส่ checkpoint ไว้แล้ว เออ Flower blooming on day like this, kids like you should be brave in hell. Oh shit. งั้นโชคดีไม่ต้องมาไกล โอ้ fuck กระตุก ไอ้เหี้ยกระตุกกากา เออตายเลยไอ้เจี๊ยบ โอ้ โอ้โหแค่เวอร์ชันปกติมึงอย่า อย่าอย่าอย่าโอ้โหรอดได้ไงวะโอ้ย แม่ก็ไม่มีบอกเลยนะว่าไม่มีโอ้ยเชี่ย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  โอ้ย เออเออโอ้ยสัตว์เอ้ย ไม่เลยเออ เออ โอ้ย เอ้ยกูกดกระโดดแล้วเออเลยสัตว์ กระโดดแล้วมันแตกอะเฮือ ตาย อันนี้สองเออ หนึ่งสองอ่ะแล้วก็หนึ่งสองอ่ะหนึ่ง กระโดดเลยครับนี่ โอเคมีอะไรอีกโอ้ยบ้าเอ้ย ใครจะรู้ว่ามีวะ ตูม ชนะแล้วเว้ย อือหือ ในจำ30นะอ่ะ ซึ่งก็เกม Heartbeat เนี่ยใช่ Heartbeat หรือเปล่า ถุย Complete Draw นั่นเองนะคะซึ่งเป็นเกมแนวชวนปวดหัวนะคะนะ เราสามารถเนี่ยครับปุ่มนี้เราสามารถจะสร้าง เซิร์ฟของตัวเองได้ อันนี้ก็เป็น save file อันนี้ก็เป็นระดับความเทพ อันนี้ก็เป็น feature คืออะไรไม่รู้ผมยังไม่เคยเปิด อันนี้เป็น map pack นั่นเองนะคะ ซึ่ง map pack มันจะมีแพ็คต่างๆนะคะ ซึ่งผมเกลียด map UFO pack มากทุยกูชอบ map UFO pack มากกว่านะคะใน easy map เหี้ยหรือวะ โอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยมัน map แรกเลย map แรกที่กูเล่นเนี่ย มันเป็น map แรกของคลาสสิกแต่ว่า มันไม่ แบบแรกก็ละ easy พอเลย ไอ้เหี้ย ปะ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  ลองลองลองตู้มปุ้ม ปะปะปะ ปะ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  ปะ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  ปะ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  ปะปะปะ สูตรเลยเนี่ยโอ้ย ปะปะปะ ปะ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  What the fuck เนี่ยแล้วเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นแนวนี้ ซึ่งให้ผมเล่น จบก็จะพิมพ์ว่า Undertale พิมพ์เร็วแต่ว่านะ ไหนว่าอันนี้อันไหนที่ผมยังไม่ผ่านครับแซนไฟ โอ้เอ็ด ไอ้ด่านนี้ตัวดีเลย เล่นทีนี่แบบโหดโอ้ยโหดไปเปล่า แล้วก็ป้อ โอ้ย สัตว์ยังไม่ผ่านวะ เร็วชิบหาย แม่งมีชีวิตเดียวด้วยแม่ง โหลดไว้ก่อน พอมันโหลดเสร็จเดี๋ยวมันก็มีขึ้นเพลงนะแม่งเป็นโหมด hard แล้ว นี่ โอ้ยไอ้เหี้ยโคตรโคตรยากเลย map เนี่ย ทำไมมันไม่ขึ้น ไงสัตว์ จัด เบาเสียงลงไป โอ้ยพ่อดิ เดี๋ยวมานะ เพลงมันนะเว้ย มันไม่สมชื่อเลยสัตว์เอ้ยลงมาก็ตายเลยอะ แมงมุมเว้ย Undertale ไฟ แล้ว แมงมุมซาตาลาตา Hey are you a fucking dumb bitch โอ้ยก่อนด้วยก่อนด้วยทำไมหน้ามันเป็นสีดำวะยังไม่เคยเห็น fucking หน้าสีดำเลย ว้าวมันจะมี โอ้ กูคิดแล้วไฟอะไร โอ้ยยากนะคะโดยเฉพาะตรงกลางผมต้องอยู่แบบนี้ให้ได้ โอ้ shit โอ้ยต้องเริ่มใหม่หมดเลยกูติด checkpoint ไว้ดีกว่าแม่งยาวชิบหาย What is that? The soul have they leave many โอ้ยกูยังอ่านไม่จบเลยเอ เต เด เด เต เด เด เต เด เด ตึง โอ้ยเฮียตกกลางจะไปอยู่ได้ไง โอ้ยกระตุกกระเพียอะไร โอ้ยแม่งไปยากเว้ย โอ้ยจะชอบกับบ้างสองนี่ แม่งเอ้ย โอ้ยทำไมแม่งเอ้ย โอ้ยมาหัวแล้วนะมาหัวแล้วนะมันจะกระตุก แม่งเอ้ย เสียเวลาเว้ย ไม่ผ่านสักแมปอะ
วันนี้เสนอตอนการผจญภัย
อือฮึ บูมเมอแรง what the fuck อะ อะไรวะใจ โอ้ยตาย แม่งเอ้ยโอ้ย ใส่เพลงนี้ไปดีกว่าไหม เอาไม่มีเพลงเหรออ๋อลืมเปิดเพลงสัตว์ ไม่มี save ก็ได้ เพลงมันยังไม่ reload มาเลยเหรอ กูตายหลายรอบแล้วนะเนี่ยตายตายตายเอาเชี่ยอุปกรณ์กูร้อยเกินไปงานงอกบาย